ในเบื้องต้นนะครับผมจะขออนุญาต นำเสนอตัว test blueprint ตรงนี้ก่อน นะฮะซึ่ง ในรายละเอียดเนี่ยนะครับในรายละเอียดเนี่ย เราจะดูที่ที่ภาพรวมก่อนไฟล์ตัวนี้เนี่ยผมได้อัปโหลดไว้ให้ใน Google Drive เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆก็ก็ดูตรงนี้ตามได้เลยอ่าเราจะปริ้นออกมาก็ได้ครับเก็บไว้เป็นอ่าเป็น อ่าเป็นเอกสารของเราส่วนตัวนะครับ อ่าเบื้องต้นนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่า ถ้าพูดถึงมาตรฐานความรู้เนี่ยถ้าเราไปดูใน ข้อบังคับฉบับสี่ นะฮะที่ที่เราเคยว่ากันนั้นนะครับ ข้อบังคับปีหกสองตัวนั้นเนี่ยยังคงเดิมเลยนะครับยังคงทุกอย่างเหมือนเดิมเลยคือมาตรฐานความรู้ อของของคนเป็นครูเนี่ยจะต้องมีอยู่ห้ามาตรฐาน นะฮะอยู่ห้ามาตรฐานนะฮะตามตามตัวใหม่เนี่ยที่ที่ที่สรุปไว้ให้ใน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 ของอของครุสภาเนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ห้ามาตรฐานเราก็จะไล่เรียงดูว่าข้อสอบที่เราจะพบในเดือนพฤศจิกาที่จะถึงเนี้ยนะครับในในรอบแรกรอบที่หนึ่งหรือรอบใดๆก็แล้วแต่เนี่ย จะออกข้อสอบเนี่ยอยู่ห้าประเด็นนะครับ ในในห้าประเด็นนี้ก็จะเริ่มจากประเด็นที่หนึ่งนะครับ ประเด็นที่หนึ่งเนี่ย คือการเปลี่ยนแปลงบริบทโลกสังคมและแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วน้องดูตรงนี้นะฮะตรงนี้จะมีข้อสอบอยู่สอง สองชุด นะมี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 สอง สองประเด็นนะในหนึ่งในมาตรฐานที่หนึ่งเนี่ยมีสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คืออ่าการเปลี่ยนแปลงบริบทโลก สังคม อันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง นะฮะอันเรามองงี้ก่อนนะแล้วก็แนวคิดของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้คือประเด็นที่สองเห็นไหมฮะแปลว่าในในหัวข้อมาตรฐานที่หนึ่งเนี่ยมีสองเรื่อง ซึ่งข้อสอบเนี่ยจะออกไปที่สิบสองข้อ นะฮะเลเวลที่หนึ่ง เลเวลที่สอง สาม สี่คืออะไรฮะ เลเวลที่หนึ่งก็คือถ้าเรา เรียนการวัดประเมินผลมาถ้าเรารู้จักนักการศึกษา บิดานักวัดของการวัดผลเลยก็คือเบนจามินบลูม บลูมเนี่ยเขาได้จำแนกสมรรถนะนะฮะหรือความรู้ของคนเนี่ย นะฮะไว้อยู่ห้าเลเวล นะฮะก็ถ้าเราท่องได้ก็จำใจใช้วิสังเมินหก หกเลเวลนะจำใจใช้วิสังเมิน ความรู้ความจำความเข้าใจการนำไปใช้การวิเคราะห์ สังเคราะห์ประเมินค่า นะครับเพราะฉะนั้นในเลเวลที่หนึ่งออกสองข้อเนี่ยคือระดับความจำเลเวลที่สองเนี่ยความเข้าใจ นะฮะรู้จำเข้าใจ จำใจนำไปใช้แล้วก็วิเคราะห์ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นในเลเวลที่สองเลเวลที่สามเนี่ยข้อสอบนี่จะออกเยอะครับก็คือในระดับความเข้าใจ อย่างอย่างเช่นว่าถ้าพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะ พูดถึงสามห่วงสองเงื่อนไขเนี่ยถ้าสามห่วงสองเงื่อนไขตอบได้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงมีสามห่วงสองเงื่อนไขเนี่ยก็เป็นเลเวลหนึ่งข้อใดต่อไปนี้เป็นจริงข้อใดต่อไปนี้เป็นเท็จเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเงี้ยครับก็เป็นเลเวลหนึ่งทีนี้ถ้าถามว่าแล้วไอ้สามห่วงนั้นมีอะไรบ้างและแต่ละอันนี้มีความหมายว่าอย่างไรเนี่ย ก็จะเป็นเลเวลสองเลเวลสามนะฮะการนำไปใช้ รวมถึงการวิเคราะห์การวิเคราะห์นี่ก็จะเป็นโจทย์สถานการณ์ นะฮะโจทย์สถานการณ์เดี๋ยวในในในช่วง ช่วงเดือนนี้ที่ที่ผมผมวางตารางติวไว้เนี่ยจะเป็นจะเป็นปูพื้นก่อนนะครับน้องๆแต่ว่าในช่วงท้ายเนี่ยใกล้สอบเนี่ยจะมี คอร์สคืนหมาหอนเนี่ยพวกเราที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยไม่ต้องสมัครก็เดี๋ยวเราก็จะเชื่อม ชุดข้อสอบวิเคราะห์นั้นมาในกลุ่มนี้เลยคือสมัครแล้วเนี่ยน้องๆได้สองเบิ้ลเลยเบิ้ลที่หนึ่งคือเราเก็บพื้นฐานองค์ความรู้ตลอดทั้งเดือนนี้นะครับแล้วช่วงใกล้สอบอีกสี่วันก่อนสอบอย่างเงี้ยก็จะมีคืนหมาหอนนะครับเป็นชุดข้อสอบตะลุยเลยนะครับเพราะฉะนั้นในในการติวในการติว ขยักแรกเนี่ยจะเป็นการปูพื้นฐาน อของของเรื่องต่างๆก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราเห็นภาพแล้วว่า มาตรฐานที่หนึ่งเนี่ยมีสองเรื่องสิบสองข้อถ้าผมให้เดาก็ออกอย่างละหกอ่ะสมมุตินะถ้าผมเป็นอาจารย์ผู้ออกข้อสอบก็จะได้แฟร์ๆสิบสองข้อก็ หัวข้อละหกข้อว่าไปนะครับ ต่อไปอันนี้เยอะเลยครับยี่สิบห้าคะแนนจะเป็นเรื่องของจิตวิทยา จิตวิทยาเนี่ยน้องๆสังเกตดีๆนะมันจะมีอยู่สามมันจะมีอยู่สามประเด็นนะ ประเด็นที่หนึ่งคือจิตวิทยาพัฒนาการ จิตวิทยาการศึกษาและก็การให้คำปรึกษาหรือการแนะแนว คำว่าพัฒนาการเนี่ยแน่นอนว่าเราจะเป็นต้องศึกษาพัฒนาการของเด็ก นะฮะพัฒนาการของเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวัยเรียนวัยรุ่นเนี่ย นะนี่ว่ามีพัฒนาการในด้านการเรียนรู้อย่างไรมีพัฒนาการด้านอารมณ์อย่างไรมีพัฒนาการด้านร่างกายอย่างไรมีพัฒนาการด้านสติปัญญาอย่างไร นะเราก็จะดูตรงนี้นะครับตามทฤษฎีของนักจิตวิทยาที่เขาได้ วิเคราะห์วิจัยมาแล้วนะฮะว่าเด็กอายุเท่านี้ควรมีสติปัญญาอย่างไรเด็กอายุเท่านี้มีจริยธรรมคุณธรรมแบบไหนนะฮะเราเดี๋ยวเราก็ไปไปเจาะลึกตรงนี้กัน อ่าแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นจิตวิทยาการศึกษา อันนี้ก็จะหมายถึงทฤษฎีการสอนที่ต้องใช้จิตวิทยา ทฤษฎีกลุ่มต่างๆนะครับ สุดท้ายก็คือการให้คำปรึกษาก็คืออ่าการแนะแนวนะอันนี้อันนี้คืออ่าหัวข้อที่สองนะออกเยอะนะน้องนะออกยี่สิบห้าเลยนะ นะทุกทุกทุกท่านนะออกยี่สิบห้าข้อเลย นะฮะต่อไป ประเด็นที่สามนะครับประเด็นที่สามเนี่ยจะมีอยู่สามเรื่องเหมือนกันถ้านับเลขดูก็มีหลักสูตร มีศาสตร์การสอน มีเทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้ นะน้องๆสังเกตว่า มันจะมีเรื่องย่อยๆไหมฮะ อีกสามสิบก็เดาเลยอย่างละสิบ สิบ สิบ นะอย่างละสิบ สิบ สิบเลยตีแบบหยาบๆเลยนะครับ ต่อไปครับ มาตรฐานที่สี่ออกเยอะเหมือนกันนะครับออกยี่สิบห้าข้อนะครับ นั่นก็คือการวัดประเมินผลและการวิจัยมีสองเรื่องนะครับน้อง การวัดประเมินผล ทางการศึกษาทางการเรียนรู้แล้วก็การวิจัยฮะการวิจัยเป็นแบบการวิจัยแบบเขาเรียกว่า <coughs> เป็นวิจัยในชั้นเรียนเป็นวิจัยเพื่อแก้ปัญหา นะครับเป็นวิจัยเชิงปฏิบัติการใช้วงจร พี เอ โอ อาร์ นะฮะอันนั้นเดี๋ยวเราไปว่ากัน แล้วก็สุดท้ายนะครับหัวข้อที่ห้ามาตรฐานที่ห้าก็คือ การประกันคุณภาพการศึกษาเรื่องเดียวเลยแปดข้อนะฮะการประกันคุณภาพการศึกษาเนี่ย เราในฐานะที่จะ ไปเป็นครูนะครับจะเป็นจำเป็นที่จะต้องศึกษามาตรฐานการศึกษาศึกษาวิธีการประกันคุณภาพการศึกษาว่าเขาทำกันอย่างไรและมีวิธีการแบบไหนนะครับมาตรฐานการศึกษา ที่คาดหวัง ในสายผู้สอนเนี่ยเขาคาดหวังอะไร นะครับนี่คือสิ่งที่ เขาจะออกข้อสอบเราในหนึ่งร้อยข้อนะครับในสมัยก่อนนั้นเนี่ย ต้องไปสอบอวิชา เขาเรียกว่าวิชาภาษาอังกฤษวิชาภาษาไทย วิชาเทคโนโลยีนะฮะซึ่งมันเยอะไปหมดนะแต่แต่รอบนี้มีวิชาครูนะฮะเรียกว่าวิชาครูสมัยก่อนเรียกวิชาชีพครูนะครับพอตัวนี้มาใหม่เรียกวิชาครูก็ เหมือนเดิมมาตรฐานห้ามาตรฐาน นะครับถ้านับมันทั้งหมดเนี่ยจะได้ประมาณเก้าเรื่อง